พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีจ้าคุณเพลง
สวัสดีค่ะ
โอเค
คุณเพลงอายุเท่าไหร่คะ
เอ่อปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดวันนี้คุณเพลงมีอะไรเอ่ย
อืม อืมๆ
เชิญค่ะ
ก็คือปัญหาก็คือแฟนนะคะสัญญาว่าจะเลิกสูบบุหรี่อะค่ะมาประมาณห้าปีแล้วแต่ว่ายังไม่เลิกปัจจุบันก็คือมีลูกด้วยกันลูกสองขวบแล้วค่ะ
อืม
ก็ยังไม่เลิก
ก็เลยรู้สึกว่ามันใช่ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่
อืม
แล้วเราก็แบบบางทีก็คิดว่าอยากจะหย่ากับเขา
เพราะเรื่องนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วถ้าหย่าแล้วเดือดร้อนไหมอะ
ก็เราเราก็ใจหนึ่งมันก็อยากหย่าแต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากหย่าค่ะก็รักเขา
แล้วเราเคยทักท้วงหรือเคยพูดกับเขาเคยถามเขาบ้างไหมว่าเมื่อไหร่จะเลิก
คืออ่ะอ่ะเดี๋ยวขอขอเล่าเท้าความนะคะ
อือฮึ
อือฮึ
ก็คือเราอะตอนที่เราคบกันตอนแรกๆอะค่ะเราก็พอจะทราบว่าเขาดูดบุหรี่เลิกสูบหรือแบบลดได้ไหมเขาก็สัญญาว่าจะลดอะค่ะ
ครับ อือฮึ
พอคบกันไปประมาณปีกว่าๆเราก็แต่งงานกันแล้วเราก็มีลูกตอนที่เรามีลูกเราก็สัญญากันว่าเขาจะพยายามเลิกให้ได้ค่ะแต่ปัจจุบันก็คือคลอดลูกมาและ อยู่กินกันมาประมาณสองสามปีแล้วค่ะในฐานะสามีภรรยาเขาก็ยังทำไม่ได้แล้วเราก็ไปจับได้ค่ะจับได้แต่ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าเขาสูบบุหรี่อะค่ะเขาจะสูบบุหรี่ในห้องน้ำไปแอบ
อือฮึ อืม
อืม
สูบ
อืม
แต่ว่าที่เราจับได้เพราะว่าเราไปเจอในกระเป๋าเขาล่าสุดเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ
อืม
อืม
แล้วเอาเรื่องเขาเปล่า
แล้วทีนี้ ค่ะ
เอาเรื่องเขาไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะเราก็เงียบๆไปก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนปัญหาเนี้ยเราเคยคุยกันตั้งแต่แรกแล้วตอนที่เราเคยเห็นเคยเจอว่าเขาก็สัญญาพอเราคุยกันแล้วรู้สึกมันอึดอัดอะค่ะคือเขาไม่ได้แบบทำตามที่เขาเคยพูดเอาไว้มันก็เลยมีความคิดที่ผุดขึ้นมาว่าเราจะเลิกกับเขาดีไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าออนาคตอะค่ะลูกสมมติว่าลูกเราไม่รู้ว่าอนาคตลูกเราอะจะไปเจอสังคมแบบไหน
อืม แล้ว ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาต้องไปเจอสังคมที่สูบบุหรี่อะค่ะแล้วพ่อเขาจะสอนลูกยังไงในเมื่อตัวเขาเองก็ยังสูบแต่ว่าเขาไม่ได้สูบให้ลูกเห็นนะคะ
ก็คือเวลาไปสูบ สูบไกล ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออเขาไปแอบแอบสูบในห้องน้ำค่ะ
อืม
หรือหรืออาจจะแบบที่ทำงานเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เพราะว่าเราทำงานคนละที่กัน
แล้วเขารับปากเราไหมว่าเขาจะเลิก
แล้วเขา ค่ะ
เขาก็รับปากค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็แอบคุณเพลงสูบด้วย ทุก ถูกเปล่า?
ใช่ค่ะเขาก็แอบ
เคยเปิดใจคุยกับเขาไหมครับ
เคยค่ะเคยแต่ก็ระยะนานมาแล้วนะคะก็ตั้งแต่ก่อนก่อนที่ลูกลูกจะคลอดออกมาค่ะ
อืม
เราคุยกันตั้งแต่ที่เรารู้ว่าเราท้อง
อืม มีเรื่องอื่นอีกไหมที่ทำให้เราขัดใจ หรือมีเรื่องเดียว?
ไม่มีเรื่องเดียวค่ะเพราะว่าคือถ้าในฐานะบทบาทของการเป็นพ่ออะค่ะเขาเป็นพ่อที่ดีมากๆนะคะเขาแบบดูแลลูกตั้งแต่วันที่เราคลอดออกมาเลยทุกหน้าที่เป็นเป็นหน้าที่ของเขาหมดเลยเขาไม่ต้องให้เราเหนื่อยอะไรเลยอะค่ะ
เป็นพ่อและสามีที่ดีใช่ไหม?
ใช่ค่ะเป็นพ่อและสามีที่ดีก็มาติดเรื่องเดียวเรื่องของบุหรี่เนี่ยแหละค่ะ
อืม เขาคงเลิกไม่ได้จริง ๆ อะเนาะ
เราเราก็พยายามทำความเข้าใจนะคะเราก็เข้าใจว่าคนที่สูบบุหรี่มานานๆถ้าถ้าจะเลิกก็เป็นเรื่องที่ยาก
อืม เขาสูบมากี่ปีแล้วอะ?
เขาก็สูบตั้งแต่เขา สิบเจ็ดสิบแปดอะค่ะตั้งแต่วัยวัยรุ่นแล้วพอแบบเรากลัวว่าระยะยาวอะค่ะอนาคตอะจะมีผลต่อสุขภาพเขาด้วย
มันมีอยู่แล้วล่ะ
เออมันมีแน่ๆอยู่แล้ว ตอนนี้มันก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ
อืมมันมีแน่ๆ
เขาตรวจสุขภาพบ้างไหมคะ
เขาก็ตรวจนะคะที่ทำงานเขาก็จะมีส่วนเอ่อตรวจสุขภาพประจำปีแต่
เขาเครียดเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ?
ก็อาจจะเครียดค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
อืม
ต้องจัดการปัญหาทุกอย่างในบ้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะภาระหน้าที่
อ้าวแล้วถ้าเรา ถ้าเพลงเลิกกับเขาอะแล้วเพลงจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงลูก
เราสองเราสองคนก็คือมีมีมีฐานะมั่นมั่นคงทางการงานนะคะการงานเราสองคนมั่นคงหมดเลย
ทำงานทั้งคู่
อ๋อต่อให้เลิกกันยังไงเพลงก็เลี้ยงลูกได้
แต่ละ ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณเพลงบอกว่าเออนอกนั้นทุกอย่างเนี่ยเขาดีหมดเลยในฐานะพ่อในฐานะสามีถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าคุณเพลงต้องไม่ชอบบุหรี่มากๆนะถ้าถึงทำให้น้ำหนักของการสูบบุหรี่มันมันเพียงพอที่จะทำให้เราอาจจะเลิกกับคนคนนี้เลยอ่ะถูกป่ะ
เลิกได้อืม
ใช่ใช่ค่ะเรารู้สึกว่าเราแอนแอนตี้กับบุหรี่
มากๆคำว่าแอนตี้คือ
ค่ะมากๆถ้า
ไม่ชอบด้วยตัวเองหรือกังวลเรื่องลูก
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ชอบหนึ่งไม่ชอบด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าไม่เห็นประโยชน์ไม่ไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยและสองก็กังวลเรื่องลูกว่าสมมุติว่าเขาแอบสูบเนี้ยอย่างน้อยควันบุหรี่มือสองอะค่ะก็ติดที่เสื้อ
ด้วย ครับ
อืม
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
มาอุ้มมาอุ้มลูกยังไงก็มีต้องมีกลิ่น
ครับ
ติดอยู่แล้ว
เขาสูบตั้งแต่คบกันเป็นแฟนเลยไหมครับ?
ใช่ค่ะแรกๆเราไม่รู้ค่ะว่าเขาสูบแต่พอหลังๆก็เริ่มจับได้เมื่อก่อนเขาสูบเป็นบุหรี่มวนธรรมดาแต่ตอนนี้เขาก็อัปเกรดอัปเกรดไม่สูบบุหรี่มวนค่ะเปลี่ยนเป็นบุหรี่อีกแบบหนึง
บุหรี่ไฟฟ้าเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูดเป็นเครื่องหรือว่า
ใช่ค่ะบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นที่เราคบเป็นแฟน แล้วพอเรารู้อะ ทำไมเราไม่เลิกแต่ตอนนั้นน่ะ?
ใช่ค่ะปัญหาคือเราอะไม่เลิกกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าเรารักเขาแล้วเราก็คิดว่าเขาจะปรับปรุงตัวได้อะค่ะ
เออ
บุหรี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราไหม
เป็นค่ะสำหรับเราเราคิดว่าเป็นเพราะว่าเราห่วงลูกค่ะพูดง่ายๆห่วงลูกด้วยแล้วก็ห่วงเขาด้วย
อืม
สำหรับเรา
แล้วเขาสูบมานานอ่ะมันเลิกหักดิบไม่ได้ด้วยนะใช่ป่าวะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่หรอกมัน
ใช่ป่าวะ
สุดท้ายมันได้แหละ
ได้
เหล้าเหล้า
ได้
ได้
หรืออะไรที่หักดิบไม่ได้อ่ะตาย
โหอันนั้นมันต้องจน alcoholic ละ
มัน
อันนั้นแบบถ้ากินเหล้าจน
แอลกอฮอล์ใช่ไหมแอลกอฮอล์ใช่ไหมที่ที่เลิกแล้วลงแดงอ่ะ
อันนั้นคือแบบเป็นคนติดแบบติดจริงๆอันนั้นนะอันนั้นอันนั้น
เคยดูลำยองไง
แต่อันนี้เลิกได้
ฉันน่ะคนหนึ่งที่สูบบุหรี่มาเป็นสิบ ๆ ปี
อืม
เราเลิกได้ไง
หักดิบ
ก็หยุดก็หยุดเลยนี่ก็สูบแต่ว่าสูบไม่
หยุดเลย
เป็นเรื่องใจเนาะ
ได้นานอันนี้สูบไม่ไม่ได้แบบตั้งแต่เด็กมากแต่ก็เลิกก็เลิก
อ๋องสูบบุหรี่เป็นสิบ ปีเลยนะ แล้วก็เลิกได้เลย
แล้วทุกวันนี้เหม็นด้วย
ทุกวันนี้เฉยๆ
อืม
เฉยๆใช่ไหม
ก็รู้สึกว่าบุหรี่ก็ ก็กลิ่นบุหรี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้รังเกียจ
เวลาเจอกลิ่นพ่นออกมาแบบ
ไม่ได้อะไร แต่ว่า
รู้สึกเหม็นด้วย
แล้วจะบอกให้นะบุหรี่ไฟฟ้าเลิกยากกว่าบุหรี่จริงอีกอะเพราะว่ามันเสพติดการดูดไปแล้วไง
อืม
มันได้ตลอดเวลา
คำถามวันนี้คืออะไรอะคะ
คำถามคือถ้าเราหย่ามันจะเป็นทางเลือกที่ดีไหมคะมันจะดูรุนแรงเกินไปไหมสำหรับการหย่าแล้วก็สำหรับอนาคตของเด็กคนหนึ่งที่จะไม่มีพ่อแม่ที่จะได้อยู่ด้วยกัน
อืม ๆ โอเคอืม ๆ อืม
ครับครับ
ถามใครก่อนจ๊ะ?
ถามในมุมของพี่ต้นหอมก่อนค่ะ
เอ่อข้อสองตอบง่ายสุดไม่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีพ่อมีแม่ครบองค์ประกอบ คือมีผู้ปกครอง เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่ามีผู้ปกครองพอละ มีคนที่ดูแลเขาได้อย่างดีพอแล้วค่ะ อ่าส่วนอันดับที่หนึ่งอย่างที่หอมถามไปว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ไหม ถ้าใหญ่แปลว่าเรารับสิ่งนี้ไม่ได้ การหย่ารุนแรงไปไหม ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ รับไม่ได้ ไม่รุนแรง แต่มันน่าเสียดายที่เขาเป็นพ่อที่ดีและเป็นสามีที่ดี ฉะนั้นหอมคิดว่าอันนี้ขอให้แก้ก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆหย่าไม่ผิดค่ะ แก้ก่อนค่ะ วิธีแก้ คือยื่นคำขาดเราจะเริ่ม แยกลูกเธอแล้วนะ เราจะแยกกันอยู่นะ ถ้าเธอยังเลิกบุหรี่ไม่ได้ หรือคุยกับเขาเลยว่า โอเค ตอนนี้เรารับไม่ได้แล้วกับกับเรื่องบุหรี่ เพราะว่าเรามีลูก แล้วเธอก็บอกว่าเธอจะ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 เลิกบุหรี่ ฉะนั้นวันนี้มันถึง deadline แล้วนะ ก็คือบอกมาเลยว่าเมื่อไหร่จะเลิกและจะหยุดเด็ดขาด แล้วถ้าทำไม่ได้อะจะขออนุญาตแยก เอาลูกไปอยู่นะ ยังไม่ได้เลิกหรอก
เหมือนแยกกันอยู่ก่อนใช่ไหมคะ
แยกกันอยู่ค่ะ เพื่อให้เขาต้องมีอะไรที่แบบกดดันเขา เกิดยังไม่เลิกบุหรี่อีก ระหว่าง กล่อมลูกก็จุดบุหรี่ดูดเลยค่ะ อันนี้อันนี้คือแนะนำเล่นๆนะคะ
<laughs> รีบเฉลยด้วย
เธอดูดฉันดูด
เออให้มันรู้สึกสิยังไง
เธอดูดฉันดูดจำไว้นะ เมื่อไหร่ที่เธอกลับบ้านมาแล้วมีกลิ่นบุหรี่ฉันจุดบุหรี่ดูดตรงนี้เลย แกล้งๆ <laughs> แต่เขาก็รู้แหละว่าคุณเพลงคงไม่ทำหรอก
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใช่เพราะว่าเราไม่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 ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
ใช่ไหม ฟังผ่านๆเนี่ยแหละก็คือ
พี่ข้าบอกให้ฟัง
<laughs> ฟังผ่านๆแต่อันแรกอะเอาไปใช้ก็คือคุยกันแล้วก็ยื่นคำขาดเลยว่าโอเคฉันเราตกลงกันแบบนี้นะถ้าวันหนึ่งเธอยังเลิกไม่ได้อย่างเงี้ยฉันขอเอาลูกไปอยู่กับฉันก่อนแล้วกันนะไว้ถ้าเธอพร้อมอะค่อยมาทำหน้าที่พ่อโอเค
เออ
ค่ะ
ใครต่อคะ
พี่เผือกค่ะ
อ่ะเบื้องต้นเขาควรจะได้รู้ก่อนนะ ว่าตอนนี้ปัญหามันซีเรียสขนาดไหนผมว่า เอ่อมันก็ต้องแฟร์สำหรับเขาด้วยว่าเราควรจะได้รู้ว่านี่จะหย่าแล้วนะอ่ะถ้าถ้ามัน ความคิดฉันพาไปจนถึงว่าหรือฉันต้องหย่า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ซีเรียสมากสำหรับคำว่าครอบครัวเขาควรจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันกำลังจะนำไปสู่อะไร มากกว่าที่จะอยู่ดีๆเธอเรามาหย่ากันเถอะเพื่อความแฟร์ทั้งสองฝ่ายเขาควรได้รู้ก่อนด้วยครับทั้งหลายทั้งมวลเอ่อ มันจะ คืออย่างนี้ผมไม่ได้ปกป้องคนสูบบุหรี่นะแต่คงรู้สึกคล้ายๆหอมว่าถึงพยายามถามว่าน้ำหนักมันมากพอที่ทำให้เราหย่ากับพ่อและสามีที่ดีคนหนึ่งเลยหรือไม่ซึ่งผมเคารพว่าโอเคคงรับไม่ได้กับเรื่องบุหรี่จริงๆแต่ว่าอยากให้คิด อีกมุมหนึ่งด้วยว่า เอ่อผมไม่ได้ปกป้องคนสูบบุหรี่เลยเพราะว่าผมก็เลิกสูบบุหรี่มานานแล้วนะครับ เลิกเพราะลูก เอ่อ หนึ่ง พ่อที่เนี่ยผู้ปกครองที่สูบบุหรี่พ่อที่สูบบุหรี่ไม่ได้การันตีว่าลูกจะสูบด้วย เนาะ
ค่ะ
และพ่อแม่ที่ไม่ได้สูบบุหรี่ก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะไม่สูบเช่นเดียวกันอย่างของผมคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สูบบุหรี่ผมก็อุตริไปสูบเองเพราะฉะนั้น หนึ่งเลยอย่า ต้องย้อนไปไกลเลยอย่าเพิ่งคาดหวังว่าลูกจะเป็นยังไงอันนี้สำคัญที่สุดเราตั้งใจเลี้ยงดูเขาได้เราอยากให้เขาเป็นแบบไหนเราพยายามเลี้ยงดูแบบนั้นได้แต่ว่าอย่าเพิ่งวาดภาพปลายทางว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนเพราะว่าสุดท้ายเขาจะต้องเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเอง ต่อให้คุณเพลงหย่ามันไม่มีอะไรการันตีว่าวันดีคืนดีลูกคุณเพลงอายุสิบแปดไม่จูดบุหรี่สูบเองกับเพื่อนอันนี้ไม่มีใครการันตีได้เลยครับโอเคเขาจะไม่เห็นตัวอย่างใช่ แต่ก็ไม่ได้การันตีอยู่ดีว่าเขาจะเติบโตไปเป็นแบบไหนโอเคอันนี้แยกไว้สำหรับเรื่องลูกที่ผมพยายามถามว่าคุณเพลงไม่ชอบเอง หรือกังวลเรื่องลูก ผมพยายามแยกให้คุณเพลงได้จัดลำดับแล้วก็ได้ตัดสินใจมากขึ้นนะครับ เรื่องลูกเอาไว้ก่อนเขาจะโตไปเป็นแบบไหนก็ได้เราแค่พยายามทำให้ดีที่สุดซึ่งคุณเพลงพยายามจะ set up ครอบครัวให้เป็นแบบนั้นเพื่อให้ลูกเติบโตไปให้ดีที่สุดผมเข้าใจมากๆเลยแต่ก็เท่าที่ได้ฟังก็เสียดายครับเสียดายที่ ถ้าจะต้องเลิกลากันไปกับหนึ่งปัญหานี้ ที่มันเป็นคนนอกมันดูว่า เฮ้ยแก้ไขก็ได้ดิก็เลิกดิ ใช่ไหมอย่างอย่างผมเลิกได้ออกเลิกได้เราก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณพ่อถ้ารักลูกจริงต้องเลิกดิส่วนคนที่เลิกไม่ได้ก็จะบอกว่าก็ขอแค่เรื่องเดียวเนี่ยถ้าเราสูบแล้วล้างมือด้วยน้ำสบู่ให้เรียบร้อยก่อนเข้าบ้านในบ้านไม่สูบ
อืม
ถ้าจะอยากสูบไปสูบนอกบ้านหรือก็ได้ไม่ใช่หรอทำไมเราต้องเลิกกันด้วยสุดท้ายก็จะไม่มีใครเข้าใจความ อึดอัด คับข้องใจของคุณเพลง ที่มีอยู่มากมายเหลือเกินในใจจนทำให้วันนี้ต้องโทรมาพุทโธพุทโธเลยมันไม่มีใครเก็ตถึงความไม่ไหวแล้วของคุณเพลงเท่าไหร่หรอกทุกคนก็จะเสียดายหมดทีนี้ ก็ต้องถามคุณเพลงกลับว่าแล้วเรายังอยากจะอยู่ด้วยกันไหมถ้าเรายังมีเป้าหมายว่าเราจะอยากยังอยากอยู่ด้วยกันก็ต้องทำให้เขารู้ว่ามันซีเรียสถึงขั้นไหนแล้ว การเปลี่ยนจากบุหรี่ไปเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเบาลงมันทำให้เรามีโอกาสเลิกได้มากขึ้นใช่ไหมมันหาซื้อยากอะไรก็ตามผิดกฎหมายด้วยนะถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม ผสมภาษีใดๆอีก แต่บางคนก็จะบอกว่ามันยิ่งทำให้เลิกยากขึ้นมันสูบได้ง่ายขึ้น มันสูบได้ทุกที่มากขึ้นคิดจะหยิบมาก็หยิบได้เลยสุดท้ายมันแล้วแต่ว่า คนที่มองปัญหาเรื่องสูบบุหรี่เขาอยู่ที่มุมไหนเพราะฉะนั้นคุยกันเยอะๆผมก็เสียดายเหมือนกันถ้าต้องเลิกกันด้วยเรื่องนี้ทั้งๆที่มันดูมีวิธีการแก้ไขอีกมากมาย ที่จะทำให้มันอยู่ด้วยกันต่อได้ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
สองขวบค่ะ
เขา ไม่รู้นะอันนี้ถ้าเขาได้ฟังเนาะไม่รู้ผมรู้สึกว่า มันลำบากกับการใช้ชีวิตอะผมจะแชร์ว่าทำไมผมเลิกได้แล้วกัน มันลำบากกับการที่เราจะต้องแอบไปให้ไกลก่อนนะไปให้ไกล สูบเสร็จก็ต้องล้างมือ แปรงฟัน ล้างมือด้วยน้ำสบู่ แปรงฟัน บางทีถึงขนาดต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากแล้วว่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะมี stage การติดบุหรี่ในสถานการณ์แตกต่างกันนะ บางคนต้องสูบตอนดื่ม บางคนต้องสูบตอนเข้าห้องน้ำ บางคนต้องสูบหลังทานข้าวเสร็จ
หลังกินกาแฟ
หลังกินกาแฟ
แล้วแต่คน
อืม
บางคนออกกองทำงานดึกๆ
อืม
ถ้าผ่านสถานการณ์เหล่านี้ได้ทุกอย่างจบ อย่างผมเนี่ยออกกอง เป็นคนที่ดึกๆเงี้ยออกกองถ่ายหนังผีดึกๆ มันไม่มีอะไรทำอ่ะ มันเบื่อให้กินตลอดเวลาก็ไม่ได้ก็จุดบุหรี่สูบ ซึ่งวันที่ผมข้ามไปออกกองแล้วไม่สูบได้ทุกอย่างก็จบละ ก็หาเหตุผลที่จะทำให้ตัวเองเลิกให้ได้ ซึ่งถ้าไม่เพื่อตัวเองก็เพื่อคนที่รักนะ มันก็มีอยู่สองอย่างนะ การที่จะสูบบุหรี่ได้ อย่าอย่าไปเลิกในวันที่หมอบอกให้เลิกแล้วอ่ะ อันนั้นอ่ะ สุขภาพมันคงไม่ไหวละ ก็คุยกันเยอะๆครับ คุณเพลงครับ แชร์ให้เขารู้ครับว่ามันซีเรียสขนาดไหน แล้วก็ตัวคุณเพลงก็คงไม่อยากให้มันจบเหมือนกัน แต่มันมันดันมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันอันตราย แล้วเขาก็ควรได้รู้ครับ
อืม ใช่ มันอันตรายต่อความสัมพันธ์ต้องคุยกัน
อืม ใช่ อ่ะพี่อ๋องฮะ
อ่องไม่ติดนะที่คุณเพลงจะมีความรู้สึกอยากเลิก
อืม
ไม่ติดเลย
อืม
เราทุกคนมีความรู้สึกกับเรื่องแต่ละเรื่องไม่เท่ากันคู่ชีวิตบางคู่เลิกกันเพราะว่าผัวไม่ยอมยกฝาชักโครกขึ้นตอนฉี่
อ่า บางคนมองเป็นเรื่องใหญ่อ่า
อืมอืมอืม
นี่คือเรื่องเล็กมากในสายตาบางคน
ใช่ๆต้องดู
ใช่
แต่สำหรับบางคนคือเรื่องใหญ่มากเลิกกันได้เพราะเรื่องเรื่องนี้
ว่าเป็นเรื่องใหญ่ไหม
อืม
อืม
ดังนั้นเรื่องการสูบบุหรี่จะทำให้เราเลิกกันได้ได้ไหมคำตอบคือได้ครับคุณเพลง
อืม
แต่ทีนี้อ๋องอยากรู้ว่าเขามองเรื่องมุมมองคุณเพลงที่มองต่อการสูบบุหรี่ของเขาอะไร้สาระไหม
ถ้าถ้าในความคิดของเพลงนะคะก็คือไม่เขาอาจจะคิดว่ามันไม่ไร้สาระแต่แค่ว่าก็เข้าใจเขาเขาก็น่าจะพยายามเลิกอะค่ะ
เลิกไม่ได้ อืม
โอเคคือเขารู้สึก matter กับความรู้สึกเราถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
คือรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนที่เออเมียกูรู้สึกแบบนี้ว่ะไม่ได้มองว่าเมียรู้สึกไร้สาระจังวะมึงคิดได้ไงอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะเพราะเพราะ
โอเค คืออ๋องมองว่าถ้าเขาไม่ได้ดูแคลนความรู้สึกที่มัน matter ของเราอ่ะอันเนี้ยน่าจะไปรอด
ไปต่อได้
ใช่
อ่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามองความคิดเราเป็นเรื่องแบบไร้สาระหรือเรื่องแบบเล็กน้อยหรือเรื่องเออหรือเรื่องที่มองมันเป็นแบบมุมลบมากๆแบบอะไรแค่นี้เองมึงทนไม่ได้หรออะไรเงี้ย
จุกจิกจังวะ หรืออะไรเงี้ยอืม อืม
อือฮึ
อย่างนั้นอะยากละเพราะถือว่า
อืม
attitude มันไม่ตรงกัน
อืม
แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นซึ่งถือเป็นเรื่องดี อ๋องเป็นคนที่เมื่อมีความรักปุ๊บ อ๋องจะเป็นทีมเดียวกันกับคนรักอ๋องทันทีจะทีมเดียวกันเลย
ใน ในทุกเรื่องไหม
ในทุกเรื่อง ไม่ว่าปัญหาเลวร้ายแค่ไหน อ๋องจะยืนอยู่ข้างเขาคุยกับเขา หาให้เจอว่าเขาทำสิ่งสิ่งสิ่งเนี้ยเพราะอะไรคนสูบบุหรี่นะ มันต้องมีปมในใจอะไรบางอย่างที่มันสูบเว้ย
หรือที่ทำงานเป็นสังคมสูบบุหรี่
เออมันต้องมีอ่ะ
แล้วมันเลิกไม่ได้
สิ่งแรกที่อ๋องอยากให้คุณเพลงทำนะคือ อยู่ข้างๆเขาให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ข้างเขาร้อยเปอร์เซ็นต์มันยากมากคุณเพลงเพราะคุณเพลงต่อต้านการสูบบุหรี่มากแต่เราใช้ทุกวิธีแล้วอะ พูดก่อนแล้ว อะไรก่อนแล้วมันยังไม่ได้อะดังนั้นอะ
จุดแล้วดูดข้างๆเขา
ไม่ใช่เว้ย
อ๋อไม่ใช่
มันต้องทำให้เขาเห็นว่า ถึงแม้มึงจะเลิกไม่ได้อะก็ยังอยู่ตรงนี้แหละแต่ มา เรามาจับมือกันลองสักตั้งดิ มันจะยากงั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเพลงช่วยเอง แล้วคุยกับเขา หาให้เจอว่าไอ้ความปมของเขาที่ทำให้เขาสูบบุหรี่อยู่ทุกวันนี้คืออะไรไม่มั่นใจอะไรหรอ มีจุดไหนในร่างกายหรือความคิดเราที่มันทำให้ อ่อนแอถึงขั้นต้องหันไปพึ่งบุหรี่ ทำให้ความเครียดนั้นมันหายไปหรือเปล่าหาให้เจอดิคุณเพลงอ๋องว่าลองคุยกับเขาดูแบบเปิดใจอะเคยลองคุยแบบซีเรียสบ้างไหมแบบมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคุยแบบจริงจังอะ
เหมือนเหมือนก็เคยลองคุยกันแล้วค่ะแต่ว่าตั้งแต่ก่อนที่ที่จะคลอดตัวเล็กออกมาค่ะ
อืม
อืมลองคุยอีกครั้งหนึ่งคุณเพลง
แล้วก็ต้อง
เอออ๋องว่าคุณเพลงลองครั้งนี้ลองแบบ
คะ แล้วก็
อืม
ลองอยู่ข้างเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะลอง support เขาเต็มที่เลยอะ แล้วก็ค่อยๆหาให้เจอว่าไอ้จุดที่มันทำให้เขาแบบ ปมตรงเนี้ยที่มันทำให้เราเลิกบุหรี่ไม่ได้อะมันคืออะไรแล้ว support เขาอะ
คนจะเลิกบุหรี่ต้องเลิกด้วยตัวเองเหรอคะ ลองแบบ
ใช่คือต้องต้องสร้างความมั่นใจ ให้กับเขาจนเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่หยิบบุหรี่ไปกับตัวเองอะ วันแรกนะที่อ๋องเลิกบุหรี่นะคุณเพลง อ๋องไปเจอว่า อันนี้วิธีอ๋องนะอ๋องไปเจอว่า สารที่มันอยู่สารของบุหรี่นิโคตินหรืออะไรก็ตามเนี่ย ที่มันสูบเข้าไปแล้วอะมันอยู่ในร่างกายเราอะมันอยู่ได้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
นั่นหมายความว่าหลังยี่สิบสี่ชั่วโมงปั๊บอะ ไม่ใช่ไอสารเหล่านี้ละที่มากระตุ้นให้เราอยากบุหรี่
อืม
มันคือ habit หรือความต้องการของเราล้วนๆเลยอะ
อืม
ความเคยชินค่ะ
พออ่องรู้เรื่องนี้ปุ๊บนะ งั้นกูลอง ลองดีกว่า เลิกดูซิถ้ามันจะไม่ใช่เพราะไอ้ตัวนั้นมากระตุ้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเพราะพฤติกรรมของเรานี่ลองเลิกดูวันแรกที่อ่องเดินออกจากบ้านโดยไม่มีบุหรี่ติดตัวไปด้วยนะ
อืม
แม่งโหวงเหมือนแก้ผ้าเดินออกจากบ้านเลยอะ
<chuckles>
คือมันไร้ความมั่นใจขนาดนั้นนะ
อืม
แต่พอมันผ่านไปได้วันหนึ่งปุ๊บอะมันจบเลย
อืม
มันทำได้ทันที เราต้องหาความมั่นใจตรงเนี้ยให้เขาให้เจอให้ได้อะซึ่งอ๋องรู้สึกว่าการใช้น้ำเย็นเข้าลูบอะอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะ
อืม
อยากให้ลองดูก่อน
ค่ะ
วันนี้มีสามทางเลือก มีของแข็งของนิ่ม แล้วก็กลางๆ ลองไปดูว่าวิธีไหนที่ที่เหมาะกับเรา
อือฮึ
แต่อ๋องอยากพูดเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
คืออ๋องจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบโทษคนอื่นด้วยอ่ะอันเนี้ยอ๋องมองว่าก็เราอ่ะไม่เลิกกับเขาอ่ะตอนเป็นแฟนกันที่เลิกได้ก็ไม่เลิกแต่งงานมีลูกแล้วจะมาเลิกตอนนี้หรอคุณเพลง get feel ป่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจ
อ๋องรู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบเราส่วนหนึ่งเพราะเราก็ยอมให้เขาสูบบุหรี่มาเรื่อยๆแล้วก็ยอมแต่งงานกับเขาอะดังนั้นณวันเนี้ยอ๋องสนับสนุนให้จับมือกันไปก่อนเราสู้กัน
ให้คุยเนาะ
กับเรื่องนี้
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ